เจนก็แพ้บีบีแล้วเดียว
ข้าวหอมจะหมดยังไหนโชว์เนี่ย
โชว์เลย
อื้อหือถ้าเจนกับ อ่าน้ำหมวยคนไหนสวยกว่ากัน
โอ้โอ้สองคน
จริงหรือเปล่า
ใครอยู่เป็นนะเนี่ย
แล้วใครอ้วนกว่ากัน
โอ้โห
กินให้หมดเร็ว
โอเคจะจุ๊บนักเรียนเอาเยอะๆเลย
นี่ไงนะเจนกำลังคีบอยู่บีบีกินเลย
คีบเลยได้มาตู้คีบเลย
นะเจนเนี่ยหมดไปหลายรอบละ
มาตู้คีบเลย
อ่ะ ไปเลย
แล้ว นักเรียนเอาไปใส่ในนี้
ได้ อ่ะบีบีกินไป มาแล้วสองชิ้นเลย
ๆโอ้โห หอมกินเก่งจัง เพื่อนๆดูนะคะ เขากินหนูนะคะน่ะ
มันถ้าเกมหนูหมดทั้งอันมันก็ได้ดู
เออ จ้า
อาเจนคีบมาแล้ว
อ่ะใครจะกินหมดก่อนอุ้ยนาเจนกินคำเดียวเลยเหรอ
อู้
โอ้แม่กาโอ้
ค่อยๆกิน
ไอ้นะเจนเอาเยอะๆเลย
นี่ไงนะเจลมา.